สวัสดีได้ไหม
เออสบายดีสบายดี
<laughs> สวัสดีพี่น้องสวัสดีมื้อนี้ก็อยู่กับเฮาของอิหยังกะถ่ายให้เก่าพี่น้อง
เออสบายดี อืม
อยู่กับ พระเอกหมอลำเลืองพี่น้องเอ้ยบ่แม่นได้พี่น้อง
บ่แม่นนะ เออหมอเรื่องก็แม่นไม้ไทยไม้ไทย
<laughs> บ่แม่นลำเลือง
ไม้ไทย
<laughs> ไม่ได้บ่เฮ็ดเฮ็ดลีลาลองดู
ไม้ไทยสไตล์ไม้ไทย ไม่
ลีลา
ไม้ไทยเต้นเด้ คือไมเคิลแจ็คสันเด้
กันแจ็คสันพี่น้องเฮาก็จะไปคนเพื่องพี่น้องวันนี้มีออเดอร์รับรับจ้างรับจ็อบพี่น้องเพิ่นจ้างรถเฮาไปแก่เพื่องพี่น้องคนเพื่องคนเพื่องอยู่บ้านผู้ใดบ้านน้ำโมงบ้านยูทูบเบอร์พี่น้องเฮาสิไปแก่ไปคนเขาเจ้า จักก้อนเท่าไรแต่เพิ่นให้หาหกร้อยพี่น้องไปเศร้าก้อนเพิ่นว่ารับจ้างพี่น้องวันนี้เป็นรับจ้างทำงานเนี่ยทำงานที่เก่า ก็ว่าพอ ไม่ไทยใจใจเกินร้อยเพิ่นพี่น้องแล้วก็เอิ้นเพิ่นมาเขาเบิ่งเพิ่นหนวดพี่น้องหนวดต้องของไผเป็นของไผพี่น้องหนวดนี่
อันนี้บ่แม่นบ่แม่นว่าคนดูหลายแต่มันสไตล์นั่นนี่
เออ นั่น คนบ่ได้โหดเพิ่นว่าน่ารักแต่ว่าหนวด
บ่ได้โหดดอกโอ้ครับ
หนวดลาย
ที่ใจดีแต่ว่าหนวดซื่อๆหนวดมันบ่ได้ตัดมีมีเวลาตัด
นั่น ถ้าได้ โอ้โหน่ารักเว้ย
มันเข้าแต่ป่า
โอ้ย
เข้าแต่ป่าคนคนเขาว่าคนเฮ็ดเวียกคนขยันคนขยันคนมัน
อะไรปลา คนขยัน โอ้คนดุคนมัน
คนมันบ่มีเวลาตัดหนวดนะนะ
คันคันคนดุนี่บ่แมน
บ่แม่น
คันดุมันแต่แมน
คันมันแม่นคันดุซื่อๆบ่แม่นไปคน
คันดุแหละ เอาพี่น้องเขาจะไปเอารถมาแล้วก็อันพระเอกเพิ่นก็สิไปแล้วบาดเพิ่นไปทำงานด้วยกันพี่น้องเพิ่นไปทางป่าดูมันกันนะครับไปคนเพื่องพี่น้องพ่อเพิ่นพี่น้องสิเห็นอยู่คลิปเฮาแรกๆพี่น้องแต่ข่าวตะกี้เฮาถ่ายวาง หาหกเดือนขึ้นหลังพี่น้องสิเห็นเพิ่นเฮาไปถ่ายเพิ่นตะกี้อยู่แถวเที่ยงให้เที่ยงหน้าพี่น้องเพิ่นเป็นคนดังพี่น้องแต่เพิ่นบ่ดังมาได้เลยซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ขี่รถสองจังหวะเพิ่นบ่ดังมาได้ซุมื้อนี้ ทีมงานแถวหมู่บ้านนี่เพิ่นคุมพี่น้อง คุมจังได๋พี่น้องเพิ่นคุมหญ้า <laughs> ว่าแต่ว่าโน้ข้อมูลพี่น้องก็หยอกกันพี่น้องเอ้ยไปไปเอารถพี่น้องไปแยกย้าย เติมน้ำมันก่อนพี่น้องเติมน้ำมันกลา รับจ้างขนเฟืองนะจ๊ะวันนี้นะ วันนี้รับจ้างขนเฟือง เติมน้ำมันเติมน้ำมันเติมน้ำมันเติมก้อนน้ำมันพี่น้องเติมน้ำมันเติมน้ำมัน จะไปแก่เพื่องพี่น้องเอ้ย รับจ้างทำงานพี่น้องทำงานทุกวันทำงานทุกวัน แก่เพื่องแก่งัวพี่น้องแก่ยังแก่เบิดพี่น้อง ว่าได้เพิ่นจ้าง ว่าได้เพิ่นจ้างนี่ไปเบิด สีนนไปเบิดพี่น้องรับจ้าง แก่งัวก็แก่เฟืองก็แก่หรือฟางบ่ไทยของฟางเนาะ ฟางหรือเฟือง ฮอดหมองว่าสิเอาเฟืองอะไรพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วฮอดแล้ว ก็จะเป็นแต่แสบก็ต้องกิน น้ำพ้นน้ำพ้นได้นี่น้องกินน้ำพ้นสดๆเลยได้นี่ ปาดงัวพี่น้อง งัวหมองเฮาสีมาแก่เฟืองให้เขาเจ้านะงัว ตั้งเท่าได้โต ขี้แกบได้หน่อยเนาะขี้แกบบ่
แม่นเอาขี้เกียจใส่หนึ่ง
โอ้จนสวด ซื้ออันนั้นจังได้บ่นี่นะบ่ซื้ออัน ซื้ออันเอิ้นซ้ำในเอิ้นมาเป็นฟาร์มก็ได้ได้เนาะฟาร์มงัวจังซี่นะทั้งขายเฟืองทั้งฟาร์มนี่ซื้อซื้อจังได้ก่อนนี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งซื้อซื้อทั้งฟาร์มทั้งอันนี้นะ
สื่อสื่อเอาสื่อข่อยสื่อซัน
ซื้อสันหาหนามมันต้องซื้อสันกันดิ <laughs> ซื้อสันเจ้าของเจ้าของฟาร์มพี่น้อง ฟาร์มฟาร์มงัวขายเฟืองพร้อมเฟืองอัดก่อน เฮาก็ รับหน้าที่พี่น้องมานี่ก็เจ้าจ้างเฮาทำงานมานี่ตัวตัวใหญ่นะงัวเทิกนะงัวเทิกได้เนาะ
แม่นงวดงวดเธอ
พอพันบ่
ก็บ่ถึงว่าพอพัน
เฮาจะเข้าไปเบิ่งไกลๆกันนะพี่น้องเด้อ ปี๊บพี่น้องคุ้ยกะลายหัวกะลาย ชิดผู้ ตั้งโทรโต ป๊อดเข้าไปใกล้เลยโล่งกว่าขวายอีก สิ่งมันมืดได้พี่น้องอยู่ในในนี่ ตัวนี้ตัวนี้งู ป๊อดมันจากมืดพี่น้อง ป๊อดตัว เป็นอันเป็นพันได้นี่เนาะพันนั่นพันนี่ได้นี่เนาะนี่นะ มันมืดมืดได้พี่น้องแล้วสดไฟลายๆเด้อ พันนี่ยังตัวใหญ่ๆนี่บ่
ตัวนี้
อืม
ซาลารี
ใช่ตัวนี้นะ
บอซาลารี
ซาลาเล่ ป๊อดซาลาเล่งอแม่พี่น้องใหญ่อะไรเหรอ ตัวเทิกนี่ได้สะ
คิดคิดตัวตัวตัวนี้แล้วหรือว่า
สารพัดได้เนาะ โอ้ย
มีแต่ลูกสอด
มีแต่ลูกสอด มันมันแบบว่าสื่อมาลายๆหรือบ่นี่นะ
งัวในขอเลย
อันทุใหญ่นี่ได้
แมนซื้อมาตัวเดียว
เออ แล้วมันได้ลูกออกมา
แมน
งัวลายพี่น้องเพื่องกับลายงัวกับลาย
บอ
ฟาร์มบ่าวสันพี่น้องฟาร์มสันติสุข ทั้งเพื่องทั้งงัว
คือได้
เอาเบิ่งภาพอันนี้เบิ่งภาพ เบิ่งภาพ เอาลายมันสิไล่ขยายแล้วบ่เว้าแล้วบัดให้เพิ่นเบิ่งภาพเพิ่นบัด
เอาลายใหญ่ห่าง
อืม
ตัวแล้วบัวว่าบ่ได้หัวบ่ได้หัวขยับพื้นเนี่ยว่ะ
<laughs> บ่ได้ผัวผัดบ่ได้เฮ็ดมื้อเช้าอันนี้ก็ได้ เอาเอา มาคบกันแล้วบัดนี้
นับเด้อ
ไกลไปไกลมาพี่น้องแวะเลยฟาร์มสันติสุขขายเพื่องอัดก่อน บ่ได้โปรโมทบ่ได้โฆษณาดอกพี่น้องให้เว้ามาแก้ละกัน ซื้อ พันก้อนบ่จะว่าได้นะปีนี้นะ
แม่น
ปีได้หลายเลย จ้าเอกับยังเพื่องอัดก่อนพี่น้องพันก้อนหลายหลาย โอ้โธ โธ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  เอออันรถอันผู้ไปปั้นเข่าบ่นี่นะ เออผู้ไปเห็นแถวบ้านก็เห็นได้ปีแล้วนี่คือว่า รถอัดเฟืองปั้นเข่าพร้อม
นี่ยังว่าอยู่คนเดียว
ฮะ
นี่ยังว่าอยู่คนเดียวเพิ่นเพิ่นบ่ไหวแต่อยู่รักมาเด่นเบิดแล้ว
ปีนี้เพิ่นอยู่ผู้เดียวนั่นนี่
แม่น ที่แรกว่าสิเอาไก่พันธุ์มาเลี้ยงเพิ่นบ่ไหวอยู่คนเดียว
แน่ทีมงานผู้ปั้นน้ำเพิ่นตะกี้เด้
ฮะ
ทีมงานผู้ปั้นเขาน้ำเพิ่นได้
เขาก็อันนั้นแหละเอกเขาบ่ไหว
อืม
เพิ่นเจ้าของรถเพิ่นก็ไปอยู่นำเมียเพิ่น ตอนนี้เพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่ได้สิเกี่ยวเขาบ่ได้สิเลี้ยงงัว
เพิ่นนี่นะบ่าวสันติชุกนี่บ่
แม่นเดี๋ยวก็เพิ่นสิขายเลยเด้
อ๋อ
เพิ่นบ่ไหวเพิ่นว่า
มันเมื่อยก็เนาะเฮ็ดผู้เดียวเนาะอุ้ยกระทึกขึ้นมาผู้เดียวนะ
เลยขอยมาตัวข้าว
ชัวชัวข้าวบ่นี่นะ
เบาๆไปแน่มาตัวข้าว
อ๋อ
เก้ามือที่มือในกระติกครับ
มาแต่ใช่อันนั้นนะ
มาแต่ฝั่งไทย
อันนี้ได้
แมน
เออเดี๋ยวมาเกามือซิมือก็กลับไปอีก
โดย
แนะนำซื้อจากบาทด้วยว่าฝั่งไทย
ซื้อกะ
ซื้อ
ซื้อต่อซื้อแต่นี่ละ
ซื้อต่อซื้อแตน <laughs> สมัติเป็นตาเจ็บแถวบาทเนี่ยพี่น้องไอ้ซื้อก็ซื้อต่อซื้อแตนเนี่ยมีไล่
คันต่อนี่มีแต่มันนะบ่มีเก็บ
นะรุ่นนี้ตอดมีแต่มัน เออตอดตอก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  เจี๊ยก <laughs> แล้วจะก้อนอะไรนะ แถวนั้นนะสิบบ่อสังโกนะ
ข้างในก็สิบสอง
แปด
แถวนี้ก็
แปดก้อน แปดก้อน
สี่สี่สามกับเจ็ด สิบสองกับเจ็ดกับสิบเก้าตัว ข้างล่างกับสี่ข้างบนกับสามบ่แม่นบอกกับเจ็ดกับบวกกับสิบสองแหละ
สิบสองบ่
โอ้จะมีดับจังไดวะ
ทางโกงนะสิบอะไรวะแถวหน้านะ
สิบสองแถว
แถวหน้าสิบสองบ่
ทั้งทั้งหน้าสิบสองข้างล่างเจ็ดกับสิบเก้าตัว บ่แม่นบ่
ก็แม่นแม่นแต่ว่าว่าพื้นมันสิบสองบ่ทางหน้านะ
แปด
อ่ะสิบแปดบ่
ตัวเทิงนี่มันได้แต่สาม
บ่ เออ ยันว่าได้สิบสอง
เดี๋ยวเฮาขึ้นเฮานับลงลงเดี๋ยวเฮาคนลงอีกได้นี่ เพิ่นว่าคนเพื่องขึ้นรถมือน่ะสองร้อยก่อนลงเพิ่นได้คนลงมาอีก นับมาอีก เออเอาสาวก้อนเข้ามา
สองหมื่นก็ อ่ะก้อนสุดท้าย
นั่นเด้
นั่นได้กุ้มบ่อาทิตย์
เดี๋ยวไปจกกินบ่นะ
เอายกกิโล
ไปเขาแล้วก็ลักกินของเขา
อ่า
ขายแล้วก็หลักกินอีก ยอมใจมึง
เพิ่นเลี้ยงควายพ่อแม่พี่น้อง ควายเถิก ฟาร์มสันติสุข ก็บ่มีสปอนซอกสปอนเซอร์ ก็ให้เบิ่งควายงาม
อยู่ลูกอยู่อยู่อยู่ตัวนี้เพิ่นซื้อมาจากแสน
เพิ่นซื้อมา
จากแสนจากแสนตัวนี้
จักล้านฉัน
จากล้าน
จักล้านตีเป็นเงินล้านแล้วได้
อ่า
ประมาณ
บ่ได้ตีเป็นแสนได้
เก้า
โอ้
เศร้ากว่าล้านพี่น้อง
เจ้าก็ล้าน ควายงามเนาะ อันนั้นมาตอนเช้าเนาะ
ขณะว่าตอนเช้า
ตอนแรกนี่ว้า
บ่ทันได้อิ่ม
ลุย
ตอนเช้าเพิ่นหนาวแน่บ่อยากอาบน้ำขี้คร้านอาบน้ำก็ได้อาบตอนเช้า
ใบใบค่อยไอ้บอ
<laughs>
เสียงลุยเนาะโอ้โหนี่ควายเป็นมังอาบน้ำเนาะอากาศมันเย็นกันงอนบ่ได้เนาะบ่อาบน้ำควายหนึ่งอาบน้ำ
ง่วงอาบได้ม่วนอาบได้เบิด
อาบได้บ่
แม่
เออ
ไปซ้อนอาบให้เบิด อยู่อยู่อยู่
อ๋อยากลายควายกระสับอันนี้นะ ว่าลายควายสับอันนี้รู้เจียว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 
เพิ่นมาเอาเพื่องเพิ่นก็เบิ่งควายเลยควายในเฮือนในซ่านนี่แหละ
ควายสับ
ควาย
งานควายสับเข้าใจบ่
ควายเหล็กสับ
ควายเรียกสับควายงาม
ดีเลยว่าบทสีเขียวเหนียวสับ
โอ้มันจะเอาไปเคอญาติมันญาติได้ญาติควายด้วย
บอมันบอกเคยคุ้น
เจ้าของควาย
เออมันมีคนคุยกัน แต่พ้องควายพี่น้อง
เพราะว่า
ยังโสดเด้อนี่ยังบ่มีแฟนมาเอาเด้อ
โอ้ นานถ้าอยากได้
ลูกไส้ลาได้นี่ หัวควายเพิ่นก็หลาย หน้าเพิ่นก็ซองซ้ำธง
มาบ่ายคุ้ยเพิ่นแน่
ผู้ใดสนใจก็ มาเบิ่งมาพิจารณงจารณาเอาหาคนมาเกี่ยวข้าวซอยแม่อยู่เพิ่นว่า
น่ะ จังซี่เพิ่นว่าซ้ำนี่
บ่แม่นหยังได้ขากล้วย
อันน้อยยังขาค่อยซ้ำนี่
ขาควายขาควายได้
ขาค่อยซ้ำนี่
จังหน่อยปฏิห้วย
เออขามัน มันที่ว่ามาได้อื่น
อืม
เอาซ้ำนั่นเนาะ เบิ่งควายตัวราคาเศร้าล้าน นี่จะคล้องส่องพี่น้อง ซ้ำนี่แหละพี่น้องหนวดก็งามเงาในจังหน่อย หน้าตาบดีพี่น้องแต่ขั้นเก่งพี่น้อง <laughs> อย่างให้อื่นพี่น้องยกโป้
เอออ่ะ